ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับน้องก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกโค้ดนะครับ และตามหาผู้โชคดีนะครับก็คือ ตอนนี้พี่จะแจกผลถาวรนะครับน้องก็คือแบบว่ามีผลถาวรที่จะแจกนะครับเนาะและหาผู้โชคดีได้แล้วนะครับ แต่พี่ติดต่อไม่ได้นะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าพี่พยายามติดต่อแล้วนะครับเนาะทักหาแล้วนะครับแอดไปแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีการรับเลยนะครับ และไม่มีการตอบกลับเลยนะครับ พี่ก็เลยแบบว่า จะหาผู้โชคดีคนใหม่นะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลถาวรหนึ่งผลแบบฟรีๆนะครับพี่จะหาผู้โชคดีคนใหม่นะครับ และวันนี้มีการแจกโค้ดด้วยนะครับ อัปเดตโค้ดทั้งหมดให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็อยู่ในคลิปนี้มีนะครับเนาะและอยากเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับ ทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนในส่วนของโค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อยากได้ผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับต้องมีการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะและดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ ทุกคนมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนก็คือวันนี้นะครับมี ยี่สิบ กว่าโค้ดนะครับ และแต่ละโค้ดนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่ามีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นนะครับ และมีแต่โค้ดเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคุณเอ็กพีโค้ด restack นะครับหรือว่าโค้ดเงินก็มีนะครับ ทุกคนมาเรามาเริ่มใส่โค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับโค้ดนี้นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับเป็นโค้ดคูณ เอ็ก พี ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่ก็จะใส่ได้นะครับแต่ถ้าเคยใส่ไปแล้วจะไม่สามารถใส่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่า แต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือเราจะมีทางด้านของจดบันทึกไว้ด้วยนะครับเนาะว่าเราเคยแจกโค้ดไหนไปแล้วนะครับเนาะและแจกไปกี่ครั้งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนถ้าอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินหนึ่งเบลลี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดเงิน วี สอง นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จัดไปเลยนะครับ ทุกคนก็ได้ในส่วนโค้ดตัวนี้นะครับอีกหนึ่งเบลลี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับ ใครว่าหมดเท่านี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ใส่โค้ดนี้ไปได้เลยนะครับ เป็นโค้ด restack นะครับเนาะก็คือเราสามารถ restack จากจุดไหนก็ได้ของเกมนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องเติม Robux นะครับหรือว่าไม่ต้องไปจุดที่มันสามารถ restack ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะสามารถรีได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับเป็นโค้ด restack นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ด restack เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับทุกคนแล้วก็ ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด restack เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะเรียกได้ว่า เป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนเราก็ได้มานะครับก็คือห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับหรือราวๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้มีโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ให้ประมาณห้าชั่วโมงครึ่งเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดนะครับน้องก็คือเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะอีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ไปแบบรัวๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มา อีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีแต่โค้ดดีๆมีแต่โค้ดเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดดีๆนะครับโค้ดใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้ในส่วนของนะครับเนาะโค้ดประมาณนี้หรือว่าโค้ดดีๆแบบนี้นะครับสามารถเอาไปฟาร์มกันได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเราได้มาสามชั่วโมงแล้วนะครับเนาะก็ใส่ไปแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดสั้นๆนะครับแต่ก็ใส่ได้จริงแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็คูณไปอีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนโค้ดตัวนี้ก็ใส่ไปได้อีกนะครับก็คือได้อีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับนอนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็ได้มาอีกนะครับก็คือยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดไปอีกนะครับทุกคนก็ได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับก็ได้มีอีก ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเราได้มาสี่ชั่วโมงกับห้าสิบหกนาทีแล้วนะครับเนาะและตอนนี้นะครับโค้ดก็ยังไม่หมดนะครับทุกคนโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเราก็ได้มาอีก ยี่สิบนาทีนะครับเป็นห้าชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับก็เป็นห้าชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับน้องนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดลิสแต็กนะครับปิดฉากไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับและกิจกรรมฟรีๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนอยากเป็นผู้โชคดีนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะหรือว่ามีคนกดไลค์เยอะนะครับก็จะมีการแจกให้แบบส่วนตัวหรือว่ามีการแจกเพิ่มให้นั่นเองนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมแล้วกันนะครับพี่กำลังหาผู้โชคดีนะครับถ้าคนไหนอยากเป็นผู้โชคดีนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปสไตล์แนวนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับและผู้ติดตามใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย